แบงค์นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แบงค์นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับติขออนุญาตนะครับ จัดส่งก่อนนะครับ ใบคอนเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสั่งกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ มีบริการแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทครับเพื่อนๆ ค่าจัดส่งจะอ้าวไม่ใช่พูดผิดค่า <laughs> ถ้าเป็นปลายทางค่าจัดส่งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทครับ แต่ถ้าเพื่อนๆโอนนะค่าจัดส่งจะอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือลูกค้าสั่งมามากเลยนะครับอ่าโอเค บิลอยู่ไหน บิลอยู่ไหนอ่ะขออนุญาตนะครับ แพ็คจัดส่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคสองใบนี้นะครับ ก็จะทำการนะครับ ใส่แบบนี้ก่อน เพื่อนๆสนใจก็ใต้คลิปมาเลยนะครับ อยากได้แบงค์ผ่านใช้นะครับ ใบละ สองร้อยห้าสิบ บาทก็สั่งมาได้เลยนะครับ แบงค์ไม่ผ่านใช้นะครับ ใบละ สี่สิบ บาทนะครับ ก็สั่งกันมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นช่องทางการติดต่ออยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเลยนะครับ แพ็คนะครับ ปิดใบคอนนะครับ แพ็คติดสกอตเทปอ่า เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการปิดใบใบคอนแล้วนะครับ พร้อมเดินทางครับผมครับ สำเร็จครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ลูกค้านะครับ คุณนัทนะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ พร้อมเดินทางครับ